ครับสวัสดีครับ อยู่กับเสี่ยแม็กแปดสูบ พาเบิงซานี่ สิบสามตันพี่น้อง รถขุด ขนาด กลางๆ จีนแดงครับพี่น้อง ช่วง สามสี่ ปีมานี่รถขุดของซานี่นี่ ถือว่ายอดขาย อันดับหนึ่งในเมืองไทยนี่พี่น้อง เพียงที่ รถมันราคาถูก เมื่อเทียบกับ ค่าย ญี่ปุ่นค่ายอเมริกานะครับ คันนี้เงินสดประมาณเอ๊ะถ้าจำไม่ผิดนี่ อยู่ที่สองล้านพี่น้อง สองล้านน้อยๆหรอกครับ ดาวก็บ่มีดอกเบี้ย ออก ออกง่ายพร้อมครับ ถึงนี่เป็นของจีนก็ ถ้าซีถ้า service ถึงแล้วก็ maintenance ถึง มันก็ใส่ทนใส่ได้หลายปีอยู่พี่น้อง ไม่ได้มีแต่รถเกี่ยวนะครับ <laughs> รถขุดก็มี รถขนาดกลางๆพี่น้อง สิบสามตันครึ่ง ซานี่ ร้อยสามห้า งั้น ปรับดินปรับหนทางอยู่แถวอำเภอกูแก้วจังหวัดอุดรธานีครับ คุมงานโดย คุณพ่อเทพครับยางมาและ คันกระทัดรัดพอดีเลยพี่น้องเดี๋ยวผมลบ รถจากน้อยก่อนใกล้หลาย ถือเป็นค่ายจีนก็ คุณภาพอยู่แหละพี่น้อง เครื่องจักรหนักเครื่องจักรใหญ่ ซานี่ร้อยสามห้า พอดีเลยพี่น้องคันบ่บ่น้อยบ่ใหญ่จนเกินไป รถขนาดกลางๆครับ ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบแล้วครับพี่น้องพอดี รถขุดอ่ะ ขุดสระได้ เข่าซอยได้ พันสองร้อยมัน เทอะทะโพด รับงานชั่วโมงได้นะว่ายังไง เคลื่อนย้ายก็สะดวกอยู่ บุ้งกีก็ คิวนึงพอดีเลยพี่น้อง หาฟันหาเชล ถ้ารถ ดำ หกคิวก็ตัก จากเจ็ดแปดเที่ย เต็มพอดี หลายพี่น้องอัน รถ ขุดจากประเทศจีนน่ะ ประมาณ นับได้ประมาณหกเจ็ดแบรนด์น่ะพี่น้องเดี๋ยวนะหลายโพด โรงงานเดียวกันล่ะ <laughs> มันหลายยี่ห้อเฮ็ดมาหลายยี่ห้อ ครับผมฝากกดติดตามช่องเสี่ยแม็คแปดศูนย์ไว้นะพี่น้อง สาระการมีแน่บ่มีแน่ ความรู้ต่ำแต่ความฝันสูงครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ